นี่คือนะครับสิ่งที่ baokileng อยากนำเสนอให้พี่น้องได้รับชม ให้คนลาวบางคนที่บอกว่าคนไทยอิจฉาสะพานลอยเมืองลาวจังซี่นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง สะพานลอยเมืองไทยเปิดใหม่อีกแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่งทาสีใหม่เสร็จหมาดๆครับ เบิ่ง อย่างโก้อย่างหรูครับพี่น้อง เปิดไฟเรืองแสง โอ้ย หยิบหยับ เอาเงินมาจากไหนมาจ่ายค่าไฟนี่ครับพี่น้อง เบิ่งความเจริญเมืองไทยขนาดนี้นะครับ เพิ่นจะไปอิจฉาสะพานลอยทำไมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ baokileng ก็อยู่ที่สกายวอล์กสวนเบญจกิตินะครับพี่น้อง แต่ baokileng สิไปอัปเดตนะครับ สวนเพลินจิต หรือว่าสกายวอล์กเพลินจิตนะครับ ช่วงนี้ก็สกายวอล์กแห่งนั้น หรือว่าสะพานเขียวนะครับพี่น้อง ก็กำลังเป็นที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าเพิ่นเปิดไฟยามกลางคืนไว้ ถ้าเฮามาเวลาประมาณ 1 ทุ่มสิเห็นแบบสวยๆงามๆนะครับ เป็นอะไรที่อลังการมากๆนะครับ กำลังเป็นที่ยอดฮิตนิยมของนักท่องเที่ยว baokileng กะสิพาพี่น้องเดินจากสวนเบญจไปตรงนั้นนะครับ เฮาไปรับชมนำกันนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับมาจากสวนเบญจนะครับ ที่ว่าจากแยกอโศกนะครับ ก็สิเดินมาไกลอยู่นะครับพี่น้อง เกือบกิโลพู้นแหละนะครับ แต่ว่าขึ้นสกายวอล์กสวนเบญจเดินมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็สิเห็นข้างหน้าผมนั่นนะครับ ก็สิเป็นสกายวอล์กหรือว่าสะพานเขียวนะครับ ที่ว่าจุดไฮไลท์ที่ว่ายอดฮิตตอนนี้เพิ่นเปิดไฟไว้แบบสวยงามมากๆนะครับ baokileng ก็กำลังสิไปตรงนั้นซั้นเด้นะครับ เห็นแต่คนอื่นถ่ายแบบว่าสวยงามมากๆจังซี่นะครับ ตรงสวนเบญจกิตินะครับพี่น้อง ก็สกายวอล์กตรงนี้ก็สวยงามยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้เพิ่นเปิดไฟสีเหลืองอร่ามไว้ทั่วสวนเลยนะครับ มองไปก็สิเห็นรอบๆตัวเมืองเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็สิเห็นแบบแสงไฟ ต้นไม้อาจสิบ่เห็นแล้วนะครับ ที่ว่าเขียวงามกะจีนะครับ เพราะว่าทุ่ม 1 แล้วครับ แต่ว่าตรงนี้คนยังเดินเยอะนะครับพี่น้อง baokileng ก็สิไปสะพานเขียว สะพานเขียว ได้ยินแต่เพิ่นเว้ากันมาว่าสะพานเขียวนะครับ ตรงนี้ก็สิเป็นจุดที่ว่าเชื่อมต่อกันเลยนะครับ สกายวอล์กสวนเบญจ สกายวอล์กสวนเบญจกิติถือว่ายาวมากๆนะครับ เดินมาแล้วประมาณ 1 กิโลนะครับ ก็ยังบ่สุดนะครับ baokileng เริ่มขึ้นตั้งแต่พู้นนะครับ สระหนองน้ำที่ว่าสวนเบญจนะครับ ก็เดินสกายวอล์กมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อาจสิใกล้แล้วละสะพานเขียวนะครับ ใจจดใจจ่อนะครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่าตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์ที่สวยงามมากๆซั้นเด้นะครับ สวยงามยามแลงนะครับพี่น้องข้างล่างคนก็ยังเดินกันหลายนะครับ เบิ่งโอ้สวนสวยมีที่ออกกำลังกายด้วยตรงนั้นนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องโอ้ไม่น่าละรปภ.ถึงบอกว่าเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องลงจากสะพานนะครับ ถ้าขึ้นสะพานเราเดินมาเรื่อยๆก็ สิเข้าสู่สะพานเขียวหรือว่าสวนเพลินจิตนะครับ ไปรับชมนำกันครับพี่น้อง นี่คือนะครับพี่น้องสกายวอล์กที่ว่าจากสวนเบญจที่เชื่อมต่อกับสะพานเขียวในข้างล่างนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็เปิดให้ ลงไปเดินสะพานเขียวได้นะครับพี่น้อง พี่อันนี้สะพานเขียวมันใช่ไหมครับ
ใช่จะไปไหนครับ
ไปสะพานเขียว
สะพานเขียวแม่แล้วจะไปลุมพินีป่ะ
ไม่เดินสะพานเขียว
สะพานเขียวไปทางนี้นะอันนี้ไม่ใช่สะพานเขียวนะข้างล่างนะ
ครับ
ครับนี่ตรงไปนี่สะพานเขียว
ครับที่ว่าเดินตรงนี้ได้ไหม
ได้ลงไป ข้างล่าง
ครับขอบคุณครับ
ไป
ตรงนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเราจะไปลุมพินีก็ได้นะครับพี่รปภ.บอกไว้นะครับ ว่าถ้าเรา จะไปลุมพินีก็ได้แล้วก็ นี่ครับคือทางไปสวนลุมพินี ตรงนี้นะครับพี่น้องก็คือ เป็นที่ว่าเขาเรียกสะพานเขียวนะครับพี่น้องป๊าดเขาพี่แหล่งกระตกตะลึงมาเห็นครั้งแรกครับนี่ ของไผ่เหลืองสวยงามอลามนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับข้างล่าง ข้างๆผมนี่นะครับมองไปก็จะเห็นนะครับ จุดไฮไลท์นะว่าที่ว่าเปิดไฟนีออนไว้ ผู้ว่าเพิ่นเปิดไว้ทั้งคืนหรือว่าแต่ว่าตอนเย็นมาเพิ่นจะเปิดไว้เฮาไปรับชมนำกันนะครับ เดินสนไปสนมาวอกแวกวอกแวกนะครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มาครั้งแรกนะครับบ่าวกิแหล่งก็ แต่ว่าตรงนี้นะครับพี่น้องเพิ่นก็เป็นทางธรรมดา ตรงนี้อาจสิเป็นทางด่วนนะครับพี่น้อง หรือว่าทางพิเศษนะครับ สะพานตรงนี้ไปลุมพินีได้ครับ ทางด่วนหรือว่าทางพิเศษนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกั้นไว้บ่ให้ มีผู้ใดเข้าได้ตรงนี้ก็มีรางรถไฟอยู่นะครับ ตรงนี้มีรางรถไฟอยู่ครับพี่น้อง ก็มีหลายคนบอกว่าถ้าเราเดินมาตรงนี้ ก็จะเห็นนะครับความสวยงามยามค่ำคืนครับ นี่ครับพี่น้องจุดเชื่อมต่อระหว่างนะครับ สวนเบญจกิติสวนลุมพินีนะครับนี่ครับสะพานลอยตรงนี้ เชื่อมต่อกันนะครับสามสะพานนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ว่าสวยมากๆครับ ปทุมวันพื้นที่ปทุมวันกับ พื้นที่คลองเตยนะครับตรงนี้ นะครับหน้าเพิ่นจิตทำสีใหม่หรือว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งทาสียังไม่เสร็จเลยเหลืองอลามข้างหนึ่งนะครับ สีเหลืองนี่ก็เต็มเลยนะครับพี่น้องคนละครึ่งนะครับปกติเพิ่นจีทำสีเหลืองแยกแสกเอาไว้นะครับตรงนี้คือว่า สีเหลืองครึ่งหนึ่งเลยนะครับหน้าสีหมายถึงสัญลักษณ์อีหยังสักอย่างนะครับ ข้างหน้าผมนี่นะครับ นี่คือนะครับสิ่งที่ baokileng อยากนำเสนอให้พี่น้องได้รับชม ให้คนลาวบางคนที่บอกว่าคนไทยอิจฉาสะพานลอยเมืองลาวจังซี่นะครับเบิ่งครับพี่น้องสะพานลอยเมืองไทยเปิดใหม่อีกแล้วนะครับพี่น้องเพิ่งทาสีใหม่เสร็จหมาดๆครับเบิ่ง อย่างโก้อย่างหรูครับพี่น้องเปิดไฟเรื่องแสงโอ้หยิบหยับ เอาเงินมาจากไหนมาจ่ายค่าไฟนี่ครับพี่น้องเบิ่ง ความเจริญเมืองไทยขนาดนี้นะครับ เพิ่นจะไปอิจฉาสะพานลอยทำไมนะครับสะพานลอยเมืองไทย มีเป็นตั้งหมื่นแห่งนะครับพี่น้องตรงนี้ก็สะพานลอยนะครับแล้วก็ ใกล้ๆกันนี่ baokileng สิหันมาอีกมุมนะครับก็เป็นสะพานลอยยาว ระดับ2 กิโลนะครับสะพานลอยแห่งนี้เพราะว่าเป็นสะพานลอยที่ว่าเชื่อมต่อไปที่สวนลุมพินีกับ สวนเบญจกิตินะครับพี่น้องเบิ่งอันที่เรื่องแสงยาวๆไปนั่นนะคือนะครับสะพานลอยข้ามถนนนะครับ เป็น2 กิโลเลยนะครับพี่น้อง baokileng เดินมาเมื่อกี้นะครับ นี่แหละสิ่งที่อยากนำเสนอให้คนทางบ้านได้รับชมนะครับความเจริญของเมืองไทยนะครับสะพานลอยตรงนี้ ศรีวิไลสวยมากนะครับเป็นอีกหนึ่งสะพานที่ว่าประกอบไฟที่หรูหราเพิ่งเปิดใหม่นะครับ จุดเช็คอินแห่งใหม่แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับที่หลายคนยังบ่เข้าถึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับสะพานนี้ สวยจริงงามจริงครับพี่น้องเบิ่ง ป๊าดเด้อเบิ่ง อลังการงานสร้างแต่ว่าบ่มีคนเดินนะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดใหม่คนยังไม่รู้จักนะครับ เป็นจุดเช็คอินที่ว่าจุดไฮไลท์แห่งใหม่นะครับขึ้นมาก็ แน่นอนนะครับคนไทยเพิ่นให้ความสำคัญกับสิ่งนี้นะครับบ่เคยมองข้ามก็คือถังดับเพลิงนะครับมีไว้เพื่อป้องกัน อัคคีภัยนะครับ ตรงนี้แหละครับพี่น้องน่าจะเป็นทางด่วน ของ ทางด่วนหรือว่าทางพิเศษหรือจังใดนะครับพี่น้องนี่ ไปถนนเพชรบุรีประตูน้ำคลองตันนะครับ ตรงนี้ก็รถแล่นนะครับ หลายนะครับรถวิ่ง มองไปทางนั้นนะครับก็สิเป็นสวนลุมพินี ทางนั้นก็ เป็นสวนเพลินจิตนะครับ สิ่งที่บอกพี่แหล่งอยากนำเสนอให้พี่น้องก็คือตรงนี้แหละครับพี่น้อง เปิดไพ่ไว้สวยงามมากๆนะครับคนไทย พร้อมที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆให้ หลายคนรับชมนะครับเพราะว่าชาวโลกรับชมนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ชาวต่างชาติก็ยังบ่เข้าถึงนะครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่งทาสีเปิดใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จ เบิ่งครับความสวยงามนะครับเปิดไฟไว้ เอาเงินจากไหนเนาะมาจ่ายค่าไฟนะครับพี่น้อง ปกติสีเหลืองตรงกลางนะครับแต่ว่ามาตรงนี้สีเหลืองทำแบบ ยาวสุดแถบ เท่ากันเลยนะครับพี่น้อง น่าสีเอาไว้สำหรับ คนพิการทางสายตาหรืออย่างไรนะครับพี่น้อง โอ้เดินมาไกลนะครับก็สิเห็นแสงไฟสว่างไสวบนสะพานแห่งนี้ ป๊าดแต่มันน่าทึ่งมากๆครับพี่น้อง อะไรจะขนาดนี้นะครับจุดที่ว่าประกอบไฟแสงสีสวยๆงามๆนะครับประมาณ150 เมตรนะครับพี่น้องเกือบ200นะครับ พี่แหล่งเดินมานี่นะครับ ท่าเรือรางนาดาวคะนอง น่าจะเป็นทางด่วนหรือจังใดนะครับพี่น้อง บอกพี่แหล่งก็บ่แน่ใจนะครับในตรงนี้ เพราะว่าบอกพี่แหล่งก็มาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเห็นแล้วนะครับพี่น้องมันสวยงามจริงๆนะครับตรงนี้ยังสายไฟบ่ทันเอาลงดินนะครับพี่น้องยังมะยุมะยะหลายนะครับโอ้ ยังเต็มอยู่นะครับพี่น้องมีทั้งแห้งต่ำแห้งสูงนะครับน่าสิเอาลงยากอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่า มันเยอะนะครับ ทั้งสายไฟแห้งสูงแล้วก็สายไฟแห้งต่ำ เบิ่งครับ ว้าวสวยงามยามแลงสวยงามจริงๆครับ นี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่ baokileng อยากนำเสนอให้ พี่น้องได้รับชมนะครับก็คือตรงนี้นะครับเปิดไฟ ไว้น่าสิไว้ทั้งคืนหรือจังไดนะมีเวลาปิดของเพื่อนบ่ baokileng ก็ยังบ่มั่นใจนะครับเพราะว่ามาครั้งแรกครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็ ถ้าฝนตกนี้ น่าสิอยากลื่นเด้อครับพี่น้องเพราะว่าสีใหม่นะครับ baokileng เดินนี่ก็ยังดึดดัดดึดดัดอยู่นะครับ เหลื่อมมากๆนะครับ ตรงนี้น่าสิเป็นทางพิเศษนั่นแหละครับพี่น้อง สังเกตนะครับน่าจะเป็นทางพิเศษ รถวิ่งหลายนะครับ ตรงหน้าไป baokileng ก็ยังบ่ฮู้ครับ มาครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็ย่านหลงทางอยู่ครับ โอ้ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง baokileng ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ baokileng ทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับพี่น้อง สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุน baokileng โดยการกดแชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ